เลี้ยงนิไซใครๆก็อยากได้ไซส์เจ็ดแล้วลุงหนุ่มมี secret ยังไงบ้างวันนี้จะพาไปดูกันครับผม สวัสดีครับลุงหนุ่มมาอีกแล้ว อี พี นี้เป็น อี พี ที่ติดค้างกันมานานมากแล้วก็เป็น อี พี ที่หลายๆคนถามถึงอยู่เรื่อยๆว่าเลี้ยงปลานิไซเนี่ยเราจะไปได้เยอะสุดแค่ไหนในช่วงอายุนิไซของเขานะครับซึ่งตัวเลขในใจหลายคนก็คือฉันอยากจะไปให้ถึงไซส์เจ็ดจะเป็นไปได้ไหมเจ็ดสิบเซนบวกบวกอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะสืบเนื่องจากว่าเราก็เพิ่งมาตักปลาขึ้นตรวจสุขภาพไหนๆก็ตักแล้ววันนี้ลุงหนุ่มก็เลยจะมาตักปลานิไซที่บ่อนะครับขึ้นมาให้ดูทั้งหมดห้าตัวด้วยกัน แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเลี้ยงยังไงทำให้ หนึ่งในนั้นหรือหลายตัวในนั้นไปถึงไซส์เจ็ด แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ไอ้ที่เหลือทำไมมันไม่ได้ไซส์เจ็ดแบบเพื่อนกันวะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละตัวเลยนะครับผมไปครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปตักกันนะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังวันนี้เราจะเจาะที่นิไซนะเป็นนิไซที่ผมเลี้ยงมาปีนี้ปลายปีนี้ก็จะเข้าซันไซแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่เป็นนิไซอยู่เดี๋ยวจะตักขึ้นมาให้ดูห้าตัวแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่วันแรกที่รับเข้ามาไซส์เขาประมาณไหนแล้วเดี๋ยวน้องเซฟเขาจะวัดให้ดูตอนนี้เลยว่า ขึ้นมาวันนี้นะครับไซส์มันเป็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากเบอร์หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งก่อนอันนี้ผมดูด้วยตานะน่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ่อละตอนนี้นะครับน้องปลาวานน้องปลาวาน อ่าเป็นโคฮากุนะครับตัวนี้เป็นโคฮากุจากไดนิชิเป็นปลาเป็นปลาประมูลนะครับเป็นเป็น auction event อันหนึ่งขึ้นในเว็บประมูลคือสามเอ่อเท่าไหร่วะ สามสิบเจ็ดเซนเออสามสิบเจ็ดเซนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูในป้ายเขาอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้น้องแชมป์เออเดี๋ยวให้น้องเซฟวัดให้ดูตอนนี้เลยว่าไซส์ปัจจุบันเท่าไหร่ละ นะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ในใน season ที่ผมเอาปลามาทั้งหมดเป็นปลาตัวที่ไซส์ตั้งต้นใหญ่ที่สุด อืม ก็คือสามสิบเจ็ดเซนนะครับ
ประมาณกี่เดือนนะพี่หนุ่ม
เอ่อ นิสัยปลายปลาย
แปดได้ครับ
หกสิบแปดเซนนะครับอ่าหกสิบแปดเซนเจ้าเนี่ยลักษณะของเขาคือหนึ่งเขาเป็นปลาที่ไซส์ใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยนะครับในณณวันที่ประมูลผมไล่ดูหมดทุกตัวในอีเวนต์เนี่ยเจ้าเนี่ยไซส์ค่อนข้างจะใหญ่กว่าใครเพื่อน มาดูกันใกล้ๆครับ แอบเครียดนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่เขามาอยู่ในบ่อที่ตักขึ้นมาคือความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยชอบตักปลาขึ้นมาวัดไซส์มาอะไรเท่าไหร่นะครับก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ตักขึ้นมาตั้งแต่มาอยู่ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะเซฟ
หก
หกสิบแปด เซนฮะขาดไปอีกนิดเดียวก็จะแตะไซส์เจ็ดแล้วซึ่งอีกผมว่าไม่เกิน season นี้ยังไงก็ขึ้นไซส์เจ็ดแน่นอนนะฮะอย่างที่เล่าปลาตัวนี้ณวันที่มาไซส์ตั้งต้นคือสามสิบเจ็ดเซนหมายถึงว่าตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นนะตอนที่เริ่มประมูลนะครับ pattern นี้เนาะทำให้ราคาน้องไม่แรงจนเกินไปตอนที่ประมูลนะฮะเรียกว่าราคาแบบเหมือนซื้อโตไซอยู่เมืองไทยอะโตไซดีๆเมืองไทยสักตัวหนึ่งนะแต่ว่าที่ผมเลือกมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าถ้าดูในภาพนะครับหุ่นตั้งต้นเขาเนี่ยโอเคทีเดียวไซส์ตั้งต้นแสดงให้เห็นว่าน้องเป็นปลาที่กินเก่งอัตราการโตดีมาตั้งแต่ต้นนะสามสิบเจ็ดเซนในขณะที่เพื่อนๆเรียกว่าหัวหัวหัวเลยอ่ะของอีเวนต์นั้นนะครับแล้วก็ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็กินไม่บรรยะบรรยัง <laughs> เป็นหนึ่งในปลาตัวที่ขึ้นกินเก่งนะครับกินง่ายแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรความความแข็งแรงก็ค่อนข้างนิ่งดีนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสขึ้นมา เขาเรียกอะไรตรวจร่างกายด้วยเลยเซฟลองพลิกๆดูได้ไหม แต่พี่ก็แอบดูเวลา เขาเรียกอะไรให้อาหารก็แอบดูพุงนิดหน่อย นะฮะ จังหวะถ้าเอาปลาขึ้นมาทั้งทีก็นะครับตรวจเพศดู เขาเรียกอะไรใต้ลำตัวนิดนึงมีแผลมีอะไรไหมนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้เลขที่ออกก็คือโชคดีได้เป็นเพศเมียด้วยนะครับเรียบร้อยดีทีเดียว อ่า ฮะ
เรื่องดีครับ
เหงือกดีครับอ่าโอเคน้องเซฟให้ผ่านนะครับเรื่องสุขภาพใต้ท้องแล้วก็เหงือกนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ ย้ำกันเลยชัดๆตัวนี้คือเราตั้งต้นมานะครับเรื่อง body นะเบนิอาจจะไม่ได้แดงแป๊ดอะไรมากเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวในลำดับถัดไปจะเห็นตัวที่ผมเลือกเพราะเบนินะแต่ตัวนี้เนี่ยเบนิถือว่าโอเคความคมของคิวะซาชิโอเคนะครับผิวขาวชิโรจิใช้ได้นะฮะแต่อย่างที่บอกตัวนี้เลือกมาเพราะ body นะก็จะได้ออกมาตามนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งที่เลือกด้วย body เหมือนกันนะครับไปดูกัน ป่ะตัวที่สองนะครับเหมือนเดิมตัวนี้จะเป็นตัวที่เลือกมาด้วย body นะครับเช่นเดียวกันณวันที่อันนี้เป็นปลา auction เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ไซส์นะวันที่เขาขึ้น auction คือสามสิบหกเซนนะฮะเป็นโชว่าของไดนิชินะครับเดี๋ยวพอตักขึ้นมาจะเห็นเลยว่า อ่าเป็นปลาอีกหนึ่งตัวที่ผมได้มาในราคาค่อนข้างโอเคเพราะ ณวันนั้น pattern ของ pattern ของความเป็นโชว่าเขาก็ยังไม่ได้ถึงกับสะดุดตาอะไรใครเท่าไหร่นะดำเยอะดำเยอะข้างหนึ่งซึ่งเยอะในระดับที่คนทั่วไปอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันเป็น baby ซูมิเดี๋ยวมันจะหายไหมหรือเอ่อหรือถ้ามันดำอย่างนี้ไปเลยมันจะแบบไม่สวยหรือเปล่านะครับแล้วก็วันนั้นแดงเขาดูแบบ เหมือนเหมือน กระจัดกระจายนิดนึงอ่าเดี๋ยวดูในรูปประกอบนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอขึ้นมาดูแล้วแบบอืม ตัดสินใจไม่ผิดทั้งเรื่องของ body นะครับแล้วก็เรื่องของ เอ่อ เรื่องของซูมิเรื่องของเบนิเขาด้วยเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสามนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเอาขึ้นกระมังดูกันไป ฮะช่วงนี้ช่วงนี้จะดูตัวออกอมเหลืองๆนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมลองลองให้อาหาร อาหารเกรดพรีเมียมที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรบำรุงสีไม่ใช่ตัวเร่งสีนะเป็นตัวแบบ color อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้มาหนักนิดนึงเดือนครึ่งละให้อย่างอาหารสีอย่างเดียวเลยเพราะนั้นก็จะอมเหลืองนิดนึงแต่คิดว่าเดี๋ยวหยุดก็ไม่มีปัญหาอะไร ตัวนี้ขึ้นมาเล่นเอาอึ้งกันไป <laughs> สักแป๊บหนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าดูในบ่อเราก็ว่าสวยแล้วนะแต่ว่าขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหพอขึ้นกระมังน้องแบบเด่นขึ้นเยอะมากแล้วก็ จังหวะดีก็คือในช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยอย่างที่เล่าเมื่อกี้ก็คือเราให้อาหารผมให้อาหารบำรุงแดงเนี่ยมาเดือนครึ่งแล้วเพราะนั้นตอนนี้แดงของน้องเขาก็โอเคเลยนะฮะโดยเฉพาะตรงหน้าเนี่ยแดงสวยโชว่าใครๆก็อยากได้ แดงเป็นแดงซึ่งมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะส่วนใหญ่แล้วมันจะมีความอมส้มมากกว่านะครับ ไหนเซฟลองดูดิตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะตัวนี้อย่างที่เล่าช่วงแรกก็คือมาด้วยไซส์สามสิบหกเซนนะครับ ราคา ค่อนข้างดีเหมือนกับโคฮากุตัวที่บอกตัวแรกเพราะว่าอย่างที่บอกตัวนี้ pattern ไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะผมต้องบอกว่าอย่างนั้นอืม นะฮะอ่าลองดูลุ้นกันปึ๊บ ลุ้นลุ้น กำกึ่งไหม กำกึ่งกำกึ่งอ่ะไม่เป็นไรยังดูกันต่อไปนะฮะ เช็คเหงือกด้วยเลย อ่าเหงือกแดงดีนะครับหมอเซฟให้ผ่าน <laughs> นะครับท้องสะอาดสะอ้านใช้ได้นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่หนึ่งก็คือณวันเริ่มต้นไซส์เขาอย่างที่บอกคือนำหน้าเพื่อนๆมาสามสิบหกเซนเป็นอีเวนต์เดียวกันกับโฮฮากุเมื่อสักครู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็นิสัยการกินพอมาอยู่ในบ่อก็ เขาเรียกอะไรเป็นหนึ่งในปลาที่ขึ้นกินก่อนใครเพื่อนเหมือนกันนะมันก็มันก็บอกได้ด้วยไซส์ตั้งต้นอย่างที่ว่าแหละนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเรื่องเรื่องผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสมากเรื่อง pattern ผมมีความรู้สึกว่าปลาคาร์ฟอะความสวยของมันมันจะออกมาเต็มที่ตอนที่เขาแบบหุ่นตุ้ยนุ้ยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะให้ความสำคัญกับเรื่อง body เรื่องโครงสร้างมากกว่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ด้วยประการละทั้งปวงโคตรคุ้ม <laughs> นะจริงๆปกติน้องก็ตัวขาวกว่านี้เยอะแต่ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ให้ให้อาหารบำรุงสีไม่ใช่เร่งสีด้วยนะเป็นแค่บำรุงสีแต่ว่าความที่เราอยากจะลองเราก็เลยให้อย่างเดียวเลยผมไม่ให้อย่างอื่นเลยนะฮะก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วปุ๊บพอหยุดเดี๋ยวเร่งถ่ายน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะขาวขึ้นนะฮะ น่ารัก โอเคกี่เซนนะเซฟ
หกสิบสามครับผม
หกสิบสามเซนนะครับตัวนี้เป็นตัวเบอร์สองอ่ะทีนี้ไปดูเบอร์สามกันครับไป ไปดูตัวที่สามครับตัวที่สามเนี่ยเป็นปลาที่เลือกมาเพราะเบนิอ่าต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นปลาที่อีเวนต์น่าจะคนละอีเวนต์กับตัวตัวแรกโคฮากุตัวแรกแต่ว่าก็ไล่ๆกันไซส์ตั้งต้นไม่ได้ถึงกับเวอร์วังมากนะฮะสามสิบต้นๆถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูใน label แต่ประเด็นก็คือ หลังจากนั่งไล่ดูคลิปดูนู่นดูนี่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าปลาตัวนี้พอดูในคลิปอะเห็นเลยว่าเบนิน้องอะมีความโดดเด่นมากนะตอนแรกผมก็ไม่ค่อยแน่ใจก็ส่งไปให้ทาง dealer เขาช่วยดูอีกตาหนึ่งว่าเอ้ยผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าตัวนี้แบบ เอ่อเบนิเขาเขาค่อนข้างเด่นนะฮะ ซึ่งก็ช่วยกันดูแล้วทุกคนก็ agree ตรงกันว่า ใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ ค่อนข้างโดดเด้งเลยสำหรับในอีเวนต์นั้นนะฮะ หกสิบเอ็ดเซนโอเค หกสิบเอ็ดเซนครับผมครับผม เหนื่อย <laughs> ที่เห็นนี่คือไล่กันอยู่พักหนึ่ง <laughs> เราก็ไล่กันด้วยความกังวลเล็กน้อยน้องค่อนข้างบอกได้ชัดว่าเป็นตัวผู้ฮะ ดูจากการไล่เมื่อกี้แล้วใช้พลังอยู่พอสมควรแล้วก็นางเล็งจะพุ่งแบบอืมรู้ยี่ห้อเลยนะซึ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่เราเกินคาดครับอย่างที่บอกว่าปลาตัวนี้เลือกมาเพราะว่า เบนิเขาโดดเด้งมากซึ่งมันมักจะเป็นปลาตัวผู้แหละที่สีมันแดงดีนะครับอันนั้นอันนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วแต่ว่าสาเหตุที่ก็ยังเลือกมาอยู่ก็คือในขณะที่เบนิเขาดีเนี่ยชิโรจิเขาก็แบบวิงวิงเลย นะ ถ้าถ้าดูในคลิปอาจจะแบบเอ๊ะไม่เห็นวิงขนาดนั้นเลยก็อย่างที่บอกฮะช่วงนี้กินแดงอยู่นะนี่ขนาดกินอาหารแดงเร่งสีอยู่เห็นไหมก็ยังสีใช้ได้นะครับมีอมเหลืองๆบ้างนิดหน่อยแต่ปกติน้องจะวิงที่สุดในบ่อละ นะครับแล้วก็ความที่พอเป็นตัวผู้อ่ะเราไม่ต้องกลัวเรื่องอจุกไข่นะฮะสามารถที่จะอัดอาหารได้พอสมควรซึ่งปกติแล้วของผมที่บ้านไม่ค่อยได้อัดอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ไซส์เท่าไหร่นะเซฟ
หกสิบเอ็ดครับผม
หกสิบเอ็ดเซนอ่าตัวนี้เป็นอันดับที่สามนะครับโดยธรรมชาติปลาตัวผู้ก็จะเขาเรียกอะไรใหญ่น้อยกว่าตัวเมียหน่อยนะก็ไล่ๆพี่ๆเพื่อนๆมานะเมื่อกี้เพื่อนๆตัวใหญ่สุดก็คือหกสิบปลายๆใช่ไหมไอ้เจ้านี้หกสิบเอ็ดซึ่งก็ตรงกันกับไซส์ตั้งต้นของเขานะไซส์ตั้งต้นของเขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเซนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูในภาพนะครับก็จากสามสิบสองขึ้นมาเป็นหกสิบเอ็ดก็ขึ้นมาเท่าตัว นะในหนึ่งซีซั่นถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะฮะแล้วก็เจ้าน้องตัวนี้เป็นปลาตัวผู้ที่นิสัยค่อนข้างน่ารักคือปลาตัวผู้บางตัวก็จะแบบซิ่งอ่ะซิ่งจัด <laughs> ขึ้นกินก็ช้ากินน้อยมันก็เลยพลอยโตช้าไปด้วยแต่เจ้าเนี่ยนิสัยการกินโอเคขึ้นกินเหมือนกับปลาตัวเมียทั่วไปนะครับเขาก็เลยการโตเขาก็เลยค่อนข้างจะดีทีเดียวนะฮะ โอเคเจ้านี้เป็นเบอร์สามทีนี้เดี๋ยวไปดูเบอร์สี่เบอร์สี่นี่เป็นดาราหน้ากล้องที่ หลายคนเห็นบ่อยหลายคนทักหลายคนอยากเห็นตัวเป็นๆใกล้ๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮิจากชิโนดะครับผม
อ่า นี่มันฮีนี่หว่า โอ้โห ตัวนี้อยากรู้ ก้มก้มไม่ได้ ก้มไม่ได้ขอดูจากมุมนี้แล้วกัน
อ่าโอเค หกสิบห้าเซนนะครับหกสิบห้าเซนตัวเนี้ยผมจำเป๊ะๆไม่ได้นะแต่ว่าโดยโดยรวมๆของอีเวนต์นั้นน่ะนะครับปลาน่าจะอยู่ไซส์ประมาณ
หกสิบห้า
ยี่สิบปลายหรือสามสิบต้นนะเมื่อกี้นี้วัดแล้วได้หกสิบห้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาเท่าตัวเลยนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพลิกดูในกะละมังกันคือมันเป็นปลาที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> ระหว่างตัวเมียกับตัวผู้นะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบเอ๊ะ มันตัวเมียหรือเปล่าวะแล้วผมก็กลัวมันจุกไข่ แต่ครั้งหลังสุด พลิกดูมันเป็นตัวผู้อันนี้น้องเซฟทำหน้าแบบบุยบุย <laughs> คืออะไรเซฟตัว ยังไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวต้อง
ยังยังเป็นตัวผู้อยู่แต่ว่าสีมันดีมากนะพี่
เดี๋ยวต้องไปพลิกดูอ่าอ่า
โอ้โหโคตรหนา
มีมีแขกรับเชิญคุณนัทตามมาทันพอดี
มาพอดีครับเพิ่งไป
ทันเจอไฮไลท์
เพิ่งไปกายภาพมา
ฮิชิโนดะตัวที่
อ่า
ใครเห็นก็ทักนะฮะตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เป็นตัวเบอร์หนึ่งเลยของอีเวนต์นะแล้วก็ ตกลงมันตัวผู้หรือตัวเมียเซฟ
เป็นหลุมนะครับตัวผู้
เป็นหลุมเป็นหลุม
ตัวผู้ อ่านะฮะคือเจ้าตัวเนี้ยมันมีมันมีหลายเรื่องแหละคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางก็แบบล่ำมากแล้วผมก็กลัวว่านางจุกไข่นะความที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยนางน่าจะเป็นตัวเมียเอาขึ้นมาดูหมอนามิดูให้เมื่อปีที่แล้วมั้งนะคะก็ก็เป็นตัวเมียนะตอนนั้น
อืม อืม
แล้วก็รอบหลังมาอีกทีหนึ่งเมื่อสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วกลายเป็นตัวผู้
อ่า
และวินาทีนี้น่าจะ confirm แล้วว่าเป็นตัวผู้
ให้แปลงกันไปแปลงกันมา
อ่าอ่ะเฮียเล่าให้ฟังดิสิ่งที่อยู่ตรงหน้าดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ผมตื่นเต้นพี่ไม่เพราะผมเองผมก็เห็นตั้งแต่ตอนที่มัน
โตไซประมาณนี้เออ
ที่มันเป็นโตไซเออแล้วไอ้ตัวเนี้ยโตแบบมันจะมาคู่กับไอ้เบนิกอยเมื่อกี้พี่โชว์เบนิกอยไปแล้วใช่ไหม
ใช่เบนิกอยขึ้นไป อี พี ที่แล้วละอ่า
เออคือโคตรโหดอ่ะก็
นะครับ อืม
ก็ก็หนาครับตัวตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบปลาของบ้านพี่หนุ่มอยู่นะตัวนี้คือคือโคตรหนาเลย
อ่า ต้องต้องเล่าว่าอย่างนี้
อืม
ตัวตัวชิโนดะฮิอะไรอย่างนี้
ใช่
ฮิเนี่ยรอบนั้นน่ะผมได้มาทั้งหมดสี่ตัวมีชิโนดะสามจากอีเวนต์เดียวกันนั่นแหละ
อ๋อจำได้แล้วแล้วมีเดนิชิตัวหนึ่งป่ะเออ
แล้วก็มีไดนิชิตัวหนึ่งอ่าแล้วผมก็บอกว่าให้ลูกค้าเลือกก่อนแบ่งได้เจ้าเนี่ยเป็นตัวที่เอ่อเขาเรียกอะไร
อ่า อ่า
ไม่ได้มีคนขอไป
อ่า
ผมว่าเดาว่าส่วนหนึ่งก็คืออ่ะ pattern อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยตรงฝั่งนี้มันแดงมันน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งผมเองอย่างที่บอกผมไม่ซีเรียสเรื่อง pattern อยู่แล้วแต่ผมชอบ body เขา
อืม
นะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ใครอยากเห็น
อย่างที่เห็นนะนี่นิไซนะนี่นิไซนะครับซึ่งเดี๋ยวพอเข้าซันไซแล้วไซอย่างนี้คุณนัทจำได้ไหมตอนที่เราไปดูที่ชิโนดะ
อ่า โอ้โห
ซันไซตัวละเท่าไหร่
อุ้ยหลายหลายแสนเยนนะ
ครึ่งล้านเยนอ่ะ
เออหลายแสนเยนนะเออครึ่งล้านใช่
เออ ซึ่งซึ่งปลาตัวนี้ไม่ถึงหมื่นนะตอนที่ผมเล่นอีเวนต์
เออ
นะครับก็มันคือหนึ่งความดวงดีของเราด้วยมั้งนะครับสองก็คือพอเราเลือกจากพื้นฐานของปลา นะเดี๋ยวเรื่องเรื่องเลี้ยงของที่บ้านผมเดี๋ยวผมไปสรุปตอนท้ายให้ฟังแต่ว่าอันนี้คือให้ดูว่าพื้นฐานน่ะนี่คือปลาหัวคอกแหละของล็อตนั้นนะครับแล้วมันก็มาได้
อ่า
สมกับที่มันเป็นปลาหัวคอกนะนะครับ โอเคสี่ตัวละสี่ตัวทีเนี้ยเดี๋ยวตัวสุดท้ายอ่ะจะให้ดู
ลำมาก
ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจนะก็เป็นผลของการเลือกเหมือนกันไม่ใช่ปลาหัวคอกแล้วแต่เป็นปลาที่เราชอบเพราะ pattern เดี๋ยวไปดูว่าผลที่ออกมามันเป็นยังไงนะฮะไปส่งลูกลงบ่อก่อน
อ่าโอเค
เลขที่ออก
อ่า ห้าสิบ
ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบ
นิไซห้าสิบเซน
อ่าห้าสิบ
ใครอยากจะเรียกว่าชิเมะนิไซก็ตามสบายไม่ว่ากัน <laughs> นะฮะเจ้าตัวนี้ ยังไม่ได้พลิกนะแต่มั่นใจประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นตัวผู้ นะฮะเป็นปลาอ่ะตักได้เลยครับเป็นปลาเป็นปลาจากอีเวนต์ของไดนิชิเหมือนกันนะล็อตเดียวกันเลยกับเจ้าโคฮาคุสองตัวนะครับแล้วก็เป็นปลาประมูลตัวที่แพงที่สุดใน season ของผม
อ่า
<laughs> แพงแบบ แพงแบบเป็นนิสัยก็ยังแพงอ่ะเขาว่างั้น
หลายดาวหลายดาวใช่ไหมพี่หลายดาว
อ่า แต่ถามว่าเจ้าตัวเนี้ย ลุงเลือกมาเนี่ยลุง ไม่ดูเลยเหรอว่า body มันจะได้ไหมหรืออะไรไหมจริงๆมันมีเหตุผลของมันเดี๋ยวผมไปอธิบายตอนดูใกล้ๆไปดูครับ โอเค ตัวนี้ตัวนี้ห้านะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง body ว่าทำไมมันไม่ได้ดั่งใจบอกเลยตัวนี้ซื้อเพราะเมีย
โอ้แล้วแล้วมีมีอิทธิพลในการตัดสินใจเลือกมากใช่ไหม
Happy Wife Happy Life โอเคอ่าปลาตัวนี้เป็นปลาของไดนิชิแล้วก็ชื่อเล่นเขาคือชื่อน้องไข่ดาวนะฮะลองดูที่หน้าไอ้แดงแต้มอันนั้นอ่ะแล้วก็มีขาวรอบ
เอออ่า แฮปปี้ อ๋อเลยเรียกไข่ดาว
เนี่ยคือไข่ดาวนะประเด็นก็คือปีแรกสุด
อ่า อ่า
ที่ที่บ้านผมเริ่มเลี้ยงปลาคาร์ฟกันน่ะเราไปเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยตัวหนึ่งที่ฟาร์มใหญ่แห่งหนึ่งในไทยก็เป็นปลาของลูกค้าแหละ
อืม อ่า
แล้วคำว่าไข่ดาวมันก็ติดเป็น impression อยู่ในใจของคุณท่านเขาเลย แล้วเราก็หามาทุกปีทุกปีทุกปี
<laughs>
พอปีเนี้ยมันโผล่มาปีที่แล้วอ่ะเห็นปุ๊บเขาบอกอนุมัติ
อ่า สุดท้ายเจอจนได้เจอเนื้อคู่
อนุมัติแบบอนุมัติแบบ blank check คือมึงมึงกดมาเท่าไหร่มึงก็กดมา
เออ กดมา บอดง body ไม่ต้องดูแล้วเอา pattern แบบนี้ชอบ
ก็กดมาฮะ ปลาตัวเนี้ยตอนที่กดรู้อยู่แล้วสามสิบเซน
อืม
สามสิบ สามสิบหรือสามสิบเอ็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูในรูปนะ
อืม
นะครับสีสันรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็น่าจะตัวผู้
อืม
แล้วก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าด้วยสีสัน pattern อย่างเงี้ยแพงแน่ๆมันเป็นปลาปัจจุบัน
อ่า อ่า
นึกออกไหมมันเป็นปลาปัจจุบันแต่ข้อดีของเขาก็คือนะฮะเอ่อเขาเรียกอะไรโมโตกุโร่ชัดเจน
ใช่เท่ากัน
นะครับ อ่าเท่ากันแล้วก็มี feature ไข่ดาวนะครับแดงดี แดงดีนะฮะเกือบเกือบจะเป็นสี่ตอนถ้าศัลยกรรมนิดนึงก็คงจะสวยเนาะแล้วก็ไม่ผิดหวังฮะ ตั้งแต่มาอยู่น้องก็ตัวเท่านี้ครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเซฟ
สุด
ห้าสิบครับผมห้าสิบ
ซูซูไม่พี่ซูมิไอ้ดูแนวน่าจะมามาหมดก็สวยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ซูมิมาหมดก็สวยไซส์ห้าสิบเซนถามว่าขึ้นไหมขึ้นจากสามสิบขึ้นมาเป็นห้าสิบก็มายี่สิบเซนอยู่
เออ เออ อืม
เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรผิดเหรอที่หนูมาพร้อมพี่ๆที่เป็นปลาวาฬ
เข้าใจขึ้นเขาเรียกแค่ขึ้นไม่ทันเพื่อน
ถูกถูกนะครับทีนี้ที่อยากจะเล่าก็คือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะมาอีเวนต์เดียวกันกับปลาวาฬปลาวาฬมาสามสิบเจ็ดไอ้นี่มาสามสิบถามว่าทำไมนิสัย
อ่า อ่าฮะ
เจ้าเนี่ยนิสัยพุ่ง พุ่งตลอดเวลาขี้ตกใจ
อ่าฮะ
พอโฉบขึ้นมากิน สองสาม เม็ดแล้วก็ลงหมาเห่าแมวตดแม่งตกใจหมด
นี่สายปลาตัวผู้เลย
นิสัยปลาตัวผู้ไม่ต้องพลิกก็รู้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษน้อง
เออ เออ อ่า
ไม่ใช่ว่าน้องเขาไม่ดีแต่มันเป็นมันเป็นลักษณะของเขา
อืม
มันเป็นลักษณะของปลาตัวผู้เพราะฉะนั้นถามว่าอ่ะอย่างนี้ไม่โตผมจะไปปล่อยห้องมือสองไหมไม่ขืนปล่อยกูก็ตายดิ <laughs> ปลาของท่านเอาไปปล่อยได้ยังไง
เออปลาของท่านเดี๋ยวท่านไม่อนุมัติ
เออ ถูกแต่ว่าเราก็เราก็จะเลี้ยงอย่างเงี้ยฮะก็เลี้ยงอย่างมีความสุขเขาเป็นปลา pattern
<laughs> ครับ
นี่หรอไหมเขาไม่ใช่ปลา body เขาเป็นปลา pattern เรามีความสุขกับการดูหน้าไข่ดาวเขาเราก็ดูต่อไป
อ่า
นะฮะถามว่าอยากจะขุนยังไงไหมก็อาหารจมก็ช่วยได้ถ้าอาหารจมนางก็จะยอมลงไปกินเยอะหน่อยคุณนัทอาปากแงบๆอยากพูดเลย
อืม ไม่จริงๆเขาก็สวยในแบบของเขาเอออย่างที่พี่เคยพูดอ่ะคือปลาเรามันไม่จำเป็นจะต้องเทพหมดจะบอกบอกว่าโอ้
ถูก ถูก
เราเอาปลาที่เราชอบ <laughs> อันนี้สำคัญกว่า
ถูก ที่สำคัญนะที่สำคัญถ้าสมมตินะบ่อเราแม่งแบบโคตรยูนิฟอร์มปลาทุกตัวแม่งแปดสิบห้าเซนหมด
เออ เออ มัน
มันจะดูไม่รู้ว่าปลาใหญ่
ใช่ผมก็เลยจะบอกว่าถูก
เข้าใจไหม
ใช่
เออมันจะดูไม่รู้ว่าปลาใหญ่เพราะตัวมันเท่ากัน
มันต้องมีมีความต่างมันต้องมีความต่างบ้าง
เวลาถ่ายคลิปขิงเพื่อนอ่ะเพื่อนก็จะแบบปลาบ้านมึงตัวเล็กเนาะตัวเท่ากันหมดเลย
เออ <laughs>
<laughs> แต่พอเรามีปลาตัวเล็กแต่ pattern ดีเอาไว้บ้างอ่า
อ่า
มันก็มีความเปรียบเทียบให้เห็นใช
มันเด่นมันเด่น อืม่
ใช่ โอเค
เนาะ
ไปแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เราพูดกันเอาไว้ถูกไหมฮะว่าเลี้ยงไงได้ไซส์เจ็ดมันมีไซส์เจ็ดอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันปล่อยเจ้านี้ก่อนครับ
อ่า
โอเคตัวที่หกทาดาอ้าวไม่มี <laughs> ตัวที่หกจริงๆเราถ่ายไปแล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับก็คือเจ้าหนูเบนิกอยจำได้ไหม อี พี ที่เราตรวจสุขภาพนะครับพอดีเราถ่ายทำในวันเดียวกันเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยขออนุญาตไม่ตักน้องเบนิกอยซ้ำขึ้นมานะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา insert ภาพขึ้นมาให้ดูเจ้าเบนิกอยเนี่ยออกมาเจ็ดสิบเศษๆเดี๋ยวดูในคลิปมันจะมีเสียงพูดอยู่นะครับ เบนิกอยตัวนั้นเป็นเบนิกอยที่ เขาเรียกว่ามันเป็นปลาปลาจำนวนอ่ะมีคนมาทักทายมาลูกอ่ะโอเคนะเป็นปลาจำนวนแปลว่าอะไรก็คือเป็นปลาที่เราซื้อมาล็อตหนึ่งสามสิบตัวนะตัวนั้นเป็นตัวหมายเลขสามสิบหกเออหมายเลขยี่สิบหกถึงสามสิบก็คือเป็นปลาเหลือเลือกนะฮะลูกค้าเลือกกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็พอเหลือห้าตัวสุดท้ายที่ฟาร์มผมก็เลยขอแบ่งมาตัวหนึ่งนะตอนที่มาก็ก็หน้าตาเป็นปลาสีเดียวปกตินะฮะแต่ว่าโดยโดย ดี เอ็น เอ โดยนิสัยการกินของเขาเป็นปลาที่กินเก่งขึ้นกินเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากเลยที่เขาก็จะนำโด่งไปอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งหมดที่เราขึ้นมาคุยไม่นับไอ้ตัวนี้นะหกตัวนะครับแน่นอนปลาสีเดียวก็ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์เจ็ดสิบบวกบวกนะฮะโดยทั้งๆที่ยังเป็นนิไซยังไม่ขึ้นซันไซเลยนะนะครับส่วนเจ้า โคฮากุเนาะตัวที่ใหญ่ที่สุดน้องปาวานอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเราเลือกมาด้วยไซส์โดยเฉพาะนะฮะ ในเรื่องของเทคนิคการเลี้ยงจริงๆแล้วเทคนิคการเลี้ยงเนี่ยเราพูดกันอยู่บ่อยในแทบทุกๆหลายๆ อี พี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไม่พูดซ้ำนะแต่ผมเล่าแค่สั้นๆว่าบ่อของผมเนี่ยเเราเรา control เรื่องการเลี้ยงยังไงบ้างนะครับเรื่องกรองนะผมทำไปหลาย อี พี แล้วกรองชีวภาพไอ้กรองกายภาพผมก็คือ drum filter นะครับชีวภาพก็จะเป็น moving bed แล้วปิดด้วยกายภาพซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือตัวกรองเทพที่กรองละเอียดเพราะฉะนั้นน้ำก็จะใสกริบเลยนะฮะ อุณหภูมิน้ำเนื่องจากว่าเรามีตัว cooling tower อุณหภูมิน้ำผมมันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วแต่วันนะแต่ว่ามันก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงของมันตามปกติเพราะนั้นอุณหภูมิค่อนข้างสบายๆสำหรับน้องๆการล้นน้ำผมล้นน้ำวันละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณในที่นี้ก็คือผมจับเวลาแล้วก็วัดนะเพราะนั้นค่อนข้างบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองถือว่าล้นน้ำค่อนข้างเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันใน อี พี ที่แล้วเราจะเห็นว่าบ่อผมตรวจมีไนเตรตขึ้น ประมาณขีดที่สามแน่นอนเพราะว่าด้วยไซส์ของปลานะครับแล้วก็เราก็ให้อาหารค่อนข้างเยอะนะแต่โดยรวมๆถือว่าสภาพแวดล้อมนะครับค่อนข้างค่อนข้างดีแหละนะทีเดียวการเจ็บไข้ได้ป่วยของปลาที่บ่อมีน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าปัจจัยพวกนี้เป็นปัจจัย control เพราะฉะนั้นวันนี้ ตักปลาให้ดูหกตัวเพื่อที่จะอยากให้เห็นปัจจัยของตัวปลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ genetic อย่างเช่นปลาสีเดียวมันก็โตได้มากกว่านะครับพฤติกรรมจะเห็นว่าโคฮากุสองตัวโชวาสองตัวนะครับบวกกับเรื่องเพศเขาด้วยเนี่ยมีผลกับเรื่องของการเติบโตของปลาอย่างชัดเจนนะครับ ดูครบกันไปแล้วทั้งห้าตัวนะครับแล้วก็ได้ฟังประสบการณ์ในการเลี้ยงแต่ละตัวของผมมาเรียบร้อยแล้วถ้าจะให้สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนการเลี้ยงปลาปัจจัยภายนอกนะครับอย่างเช่นเรื่องของบ่อเรื่องของการดูแลคุณภาพน้ำการให้อาหารอะไรต่างๆนานาอันนี้แน่นอนเป็นเรื่องที่หนึ่งแต่ก่อนเรื่องที่หนึ่งมันมีเรื่องที่ศูนย์ <laughs> คือการเลือกปลากับการรู้จักตัวปลาที่เราซื้อนะครับจะเห็นว่าในปลาทั้งห้าตัวเนี่ยผมซื้อมาต่างกรรมต่างวาระต่างราคากันแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังในตอนที่ดูปลาแต่ละตัวนะครับปลาแต่ละตัวเนี่ยทาง breeder ญี่ปุ่นเขาตั้งราคามาตาม สภาพตอนนั้นนะซึ่งสภาพตอนนั้นเนี่ยเราเองต้องดูให้เข้าใจนะครับปลาแพงอาจจะไม่ได้หมายถึงปลาที่มีอนาคตที่จะเป็นปลาไซส์เจ็ดไซส์แปดไซส์เก้าเสมอไป สำคัญที่สุดก็คือเราเองต้องเข้าใจพัฒนาการของปลาต้องรู้วิธีการเลือกที่สำคัญคือต้องรู้วัตถุประสงค์ของตัวเราด้วยนะครับอยากเลี้ยงปลาให้ได้ไซส์แปดไซส์เก้าไซส์สิบแต่ถ้าบ่อเราขนาดมันไม่เอื้ออำนวยให้กับน้องมันก็อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นปัจจัยที่หนึ่งก็จริงแต่ปัจจัยที่ศูนย์คือการเลือกปลาให้เหมาะตั้งแต่ต้นแล้วมาประกอบรวมกันมันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม Easy Koi Channel ของเราเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาจอยห้องไลน์ด้วยเพื่อนเยอะมากมีคนมาแชร์ประสบการณ์กันอยู่สม่ำเสมอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ